นะ
ใส่เนื้อกอค่ะใส่เนื้อกอ
ปังมากค่ะทุกคนค่ะ
ต่อด้วยนะคะ
ใส่
น้ำตาลค่ะน้ำตาลค่ะน้ำตาลค่ะ
เออ
น้ำตาลค่ะ
ใครจะแดกอ่ะนะ
แม่หนูก็แดกเองสิ
ไม่ได้หรอกเพราะว่ากูอิ่มกัน
อุ้ยน่ากิน
แบบนั้นไม่ใช่
ในห่อยังไงอ่ะ
เออ
ไอ้พัวซ้อน
ผัวช่วยสอนหน่อย
แล้ว
โอ้ยตายแล้ว
สรุปได้กันจริงจริง
ผัวตามไปนี้ต่อค่ะ แยงอ้าว นี่
แม่พี่ตูนมา
นะ
พี่ตูนมา เออตายแล้วเลิศมาก
นะคะทุกคนนะคะ
เอาเลยครับ
วันนี้นะคะผัวมาช่วยนะคะ
เอาได้ผัวได้เมีย
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่
วันนี้เมียมาช่วยผัวขายของค่ะโรตีสายนมโรตีสายนม
แม่พูดภาษายาวีเลยอ่ะ
ช่วยสอนหน่อย
ไม่ใส่สู้
ตุลากี่เยอะนี่
ค่ะ
แกเจนาอยู่ตัวแกเจเสีย
เสียครับเสียนู่เสียนู่
แกเจนาอยู่อ่ะนี่ฮอตโต้นี่
ฮะ
แกเจนาอยู่นี่
แกเจนาอยู่นี่ปลาตา
ปลาทา
ปลาทา
ปลาทา นี่